นั่งเฝ้านั่งแงนกันเนาะ
แม่น
เราเป็นแห้งแต่เฮิงมาได้นี่
วานนี่
วานนี้
แม่น
ตอนคืนบ่
กลางเว้นตกนี่แล้วนี่ตกนี่แล้วเอาหน้าลงก่อน
โอ้เราตกนี่
แม่น
อ๋อ
ลูกกับเมียไปปาบน้ำยินลิ้นยินลิ้น
อืม ตกลงนี่แต่เอาหน้าลงเลย
แม่นจะออกได้คนเห็น มีเงินดอก ไม่ใช่
อืม
ขอมาให้
อืม
ลูกเมียปาบน้ำวานนี้เมา
กับสบายดีสบายดีเนาะพ่อแม่พี่น้องเบิดสุกูสุคนเนาะ มันสมองสุบอนว่าจะเป็นพี่น้องทางฝั่งลาวเนาะ กับสวัสดีพี่น้องทางฝั่งไทยอีกเทื่อนึงมาพบมาพ้อกับ ช่อง YouTube ของบ่าวเวียงไช ไจเกีนร้อยพี่น้องเอ้ย อีกเช่นเก่าเช่นเดิมเช่นเก่าเช่นเคยพี่น้องเอ้ยเนาะ ก็มาทางเฮือนผู้ตู้ศูนย์พี่น้องเอ้ยก็มาเบิ่งหาข่าวคือว่าแย่ๆตลอดเนาะพี่น้องเนาะ ก็จังไดเดี๋ยวนี้พี่น้องเอ้ยก็เห็นแต่ทีมงานเพิ่นถ่ายลงเนาะพี่น้องเนาะ คือว่าอันนั้นตลอดพี่น้องเดี๋ยวก็เลยสิเข้ามาอัปเดตให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่ง จังไดก็มาเบิ่งมาชมกันพี่น้องเนาะ สบายดีเด้อบ่บอด
เอ้า
เป็นอะไรตู้ชุนนะ
สบายดี
ฮะ
โอ้ค่อยยังชั่วหน่อยแล้ว
คอยยังชั่วแล้ว
อืม ตามยาเข้าไป4 เข็ม
<laughs> บ่
แม่น
ไหนว่าชั่วโมงนี้คอยยังชั่วชั่วโมงหน้าคอยแย่บ่ได้เด้อเฮ้ย
บ่ได้ไปแล้วนะ
<laughs> เฮ็ดให้ FC ตกใจเบิดเด้อฮะ
ตกใจค่อยก็ยังตกใจบ่ว่าแต่ FC ได้เว้ายังไงแม่น
บ่
แต่คืนนี้เพิ่นโทรใส่ว่า เรียบร้อยแล้วข้อยยังตกใจแต่ข้อยก็บ่ได้อัปเดตลงตอนโทร
ว่าดอกบ่ไหนก็
อหลี
บ่เรียบร้อยรถ
เอ้าญาติเพิ่นเว้าว่าเพิ่นบ่ปากบ่ติงล่ะแล้วให้บาดในตอนเช้านะ ให้อย่างเดียวตื่นมานะทางพ่อเฒ่านะคอยสั่งลาลูกลาเมียลาพี่ลาน้องเบิด
บ่ บ่
อยากหาติดต่อให้ลูกอยากคุยกับลูกอยาก
ไผมาเฮ็ดอันบางมงบางกั้งให้เพิ่น
โอ้ไอ้น้องเพื่อนใกล้นี่ละ
บ่
แม่น
พอได้มาเผามาไง
แม่น
บัดนี้แม่นคักเอื้อน้องคักแน่บ่ที่ว่าโทรติดต่อมาน่ะ
ลูกสาวแท้ๆ
คือบ่มา
เพิ่นอยู่อันจังหวัดอันกระบี่อยู่ใต้ภาคใต้อยู่ไทย
เพิ่นสิมาอยู่บ่
เพิ่นบ่ได้มาเพิ่นยังใช้หนี้บ่วิดเพิ่นว่านะ
<laughs>
มีหยังก็ฝากพี่น้องแถวนี้เบิ่งก่อน
เพิ่นยังหาเก็บเงินอยู่
แม่น เนาะ
โอเคโอเคเดี๋ยวเข้าไปเบิ่งก่อน
คือนานมานำทีมงานให้มื้อนี้
ติดธุระเด็กหน่อย มาเบิ่งทางนี้ก่อนน้องเอ้ย <laughs> เฮ้ยเนาะพี่น้อง
จอยอยู่บ้านนี้
หลายคน
นี่แต่บอกให้เข้มแข็ง
โอ้
นางจอย
กลาง
สู้เด้อวะ
มุงเนี่ยเนาะ
ผู้พาไปเอาเงินเจ้า5 ล้าน
สบายดีเด้อโดยสบายดีเด้อ โดย
กับผัวเพิ่นเป็นห่วงบ่ได้
เบิ่งไปเบิ่งประตูก่อน สบายดีเด้อป้าจอย
สบายดี
เบิ่งทางประตูก่อน โอ้ยเนาะประตู เป็นจังไดประตู สบายดี ฮะ
เขายังหมดชีวิตแล้ว
ว่าเราประตูอย่าว่าไปสั่นแม่ ฮะ เมื่อยแห้งบ่ แล้วมาซื้อดินนี่แล้วก็เมื่อยเฮิงใดเมื่อยวานนี่บ่ เบิ่งเฮาตั้งกล้องใหม่
5 ล้านว่า เรื่องอะไรให้เราจะซื้อยังจะซื้อเราจะแล้วเราอยู่ลูกนี้
ชักยาบ่ จะชักยาบ่ บ่ได้ชัก
ได้ปั่นยันตะกี้เราจะฮุบเบอร์บนชูรถคนใด
อยากจะวานนี่
ชักวานนี้
เที่ยวเอาเลย3 มื้อมื้อที่3
ชะโลม ใช่ชะโลมอีกบ่เดี๋ยวก่อน
บ่ได้ใช่
บ่ได้ใช้
ยาฉีด
ชักยา4 เข็ม
โดย
ใช่เช้านี้บ่
เช้านี้
ยับเข้ามานั่งใกล้ๆกัน
ตอนแรกเพิ่นสิมาอีก
ฮะ
ตอนแรกเพิ่นสิมา
ตอนแรกเพิ่นสิมาซักอีก
แม่นว่าเพิ่นว่าสิมาจอบให้
อืม
เอาเงินค่าใช้ยายังบ่ได้แล้วว่าเบาอันนั้นเบา
ทางวัดโนนดินแห่
เพิ่นสิมาอีกเพิ่น
อืม เพิ่นว่าเพิ่นสิมาซักให้อีกชัก4 เข็มซักแต่เช้าพุ่นบ่
บางช่วยนี่นะ
บางสวยนี่
แม่น
โอ้ ไผจะมาเฮ็ดอันมุงอันยังให้พอได้กั้งได้ห่ม
แม่เฒ่า
แม่เฒ่า
เฒ่ากับพ่อเฒ่า
โอ้ พอได้เอ้ยน้องมานั่งเฝ้านั่งแงนกันเนาะ
แม่น
เราเป็นแห้งแต่เฮิงบ่ได้นี่
วานนี่
วานนี้
แม่น
ตอนคืนบ่
กลางเว้นตกนี่นะนี่ตกนี่แล้วเอาหน้าลงก่อน
พอเราตกนี่
แม่น
อ๋อ
ลูกกับเมียไปปาบน้ำยินลิ้นยินลิ้น
ตกลงนี่แต่เอาหน้าลงเลย
แม่นเอาออกแล้วเพิ่นเห็น บ่มีเงินดอก เงินใช้
อืม
พอมา
อืม
ลูกเมียปาบน้ำวานนี้เมา
อืม
ซื้อหยัง เดี๋ยวจะเอาหัวซื้อเชื่อแล้วปาบน้ำมามันเพิ่นละตุเฮือนแล้วเพิ่น
โอ้หากได้ว่าแล้วลุกขึ้นเองแล้ว อ๋อ เฮ็ดเฮิงบ่ได้ซะอันนี้ เฮ็ดเช้านี้บ่
เช้านี้
อืม
บัดหมู่คู่มาลิ้นมาหัวบ่มีบัด
ย่านบ่รอดแล้วเนาะ
บ่รอดเขาว่าอาจบ่รอดนะ
อยู่
คนมาเบิ่งแล้วก็จะไปชวนป้าคนมานี่
เขาหามาแต่คืนนี่เตียงกะ
ว่าง่ายๆซ้ำบ่ได้ใช้หืดใช้ยาใช้นั่นบ่มีหลายๆคนมาเบิ่งมา
อืม อืม
เพิ่นว่าอยากไปโรงหมอ
ช่วยกันแก้นี่
โอ้ยเบิดเขาย่านเบิดแต่คืนนี้
อยู่บ่มีเงินเพิ่นจมอยู่
อันนี้หลายคนมาเห็นพากันแก้กัน
เอาอัน <coughs> บ่าวเราอัน
งมน้ำงมใน
เป็นทหารอยู่เป็นวัดอันนั้นช่วงที่
ดังไฟ
เพิ่นช่วงที่อันนั้นแท้ห้องหมอ109น่ะ
แม่น
เนาะ ห้องหมอ109ในเข้านี่บ่ได้เสียเงินได้นี่
มีเหือมีแฮงเนาะ
<coughs> พอตู้นี่ไปเข้าไปซื้อ
เขามาเบิ่งแล้วโอ้ยเขาบอกว่าบ่รอดเลยป้าไปเบิ่ง
เพราะว่า ถ้าเราเป็นทหารนั้น
ไปโรงหมอเราก็มี
นั่นแหละมันมีใบห้องหมอเพราะว่าพวกข้าราชการนี่เพิ่นสิบ่ค่อยเสียเงินดอกพี่น้องเอ้ย ถ้าว่าเราไปเข้าห้องหมอนะ
รถใหญ่ก็จะหา
พาประตูไปนะ
หมู่ในบ้านนี่แหละไปว่ะ
เพิ่นอยากไปอยู่เพิ่นว่าจมอยากไป
แต่เลยยากก็บ่มีแล้วก็พากันนั่งดังไฟดังเบิ่งเอานี่แล้วว่ะ
อยากไปบ่ประตู
แล้วก็ต่อไฟมาให้เราให้เราเห็นพอได้
ใครกว่าสิมานั่งเบิ่งกันอยู่แบบซี่ได้ข้อยว่า
ที่มันมืดได้ถอดแต่ไฟเลยดิ
พากันมานี่แหล้วเนาะ
ห้องหมอมันสิอันนั้นนะเพราะว่าเรามีใบ
ไฟได้มันหลอกเดียว
ก็อยู่ในนั้น
รักษาใบอันนั้น
ต่อไฟมาให้ว่า
ไปปิดปัว
ใบบินปัวมีอยู่แล้วเพิ่นเป็นทหารนะเพิ่นบ่ป้าบ่ทิ่มดอกไอ้น้องทหารนะ
เฮ็ดอะไรก็
มันหกแล้วว่ะ
เพราะว่า FC เพิ่นก็มิ่นเข้ามาหลายเพิ่นบอกหลายอยู่ว่า
ต้นบ่
พอตู้เราเป็นทหารคือบ่พาไปห้องหมออัน109เพิ่นว่า
แม่น
แม่น อยู่บัดนี้สิอยู่ได้บ่ยาก็บ่ได้กินบัดนี้น่ะนอนบัดนี้
แม่ข้าวน้ำกินอยู่บ่ซั่น
ก็ไปทางตัวนั้นบานนี้มันหก
กินก็สองคำ
ช่วยกัน
ฮะ อืม
อันนั้นนะ
เอาน้ำยาปรับผ้านุ่มซิด
โอ้จังใครแน่
แล้วเพิ่นว่าแนวใดซะผู้มาเข้ามาแงน
แน่แบบนี้
เพิ่นบ่ได้เว้าแนวใด
ตะกี้นั่นไผมาหนึ่งก็
หึ
เพิ่นบ่ได้ว่าแนวใดมีแต่เพิ่นเก็บยาให้
แต่
อืมได้ลูกเต้าได้ซะประตู
รักษาอีหยังเนาะตื่นมามีแต่ไป
เพิ่นบ่ได้ว่าให้ไปหาหมอหาหยังบ่ลูกเต้าน่ะ
ลูกเจ้
ลูกเจ้าผู้ว่าโทรมาติดต่อมา
เป็นก็ไปอยู่แต่
ไปอยู่เพิ่นว่าให้เบิ่งกันโลดเพิ่นว่าเพิ่นยัง
ลูก หาเบิ่งกัน
ใช้หนี้
อืม
จุบเพิ่นว่า
โดย
มาก็ปาบ่ได้ว่ะ
บ่เห็นในคลิปเมื่อวานนี่บ่ได้
อืม
ให้เบิ่งกันก่อนว่ะ
มาเนาะทางลูกก็ได้เห็นอ้าวว่าได้ยินข่าวว่าเราตกเฮือนแล้วอ้าวทรุดลงไปอีกแล้วอันนี้ว่ะมามื้อก่อนเรายังนั่งดีๆอยู่นะยังเว้าดีๆอยู่
อืม อืม
วันนี้คอยนั่งจำนี่แหละ
ถ้าเฮานั่งอยู่เฮา มาเบิ่งกันแบบนี้แบบว่า ถ้าเราที่ว่าเฮาบ่มีไปหาหมอหาหยังนี่มันก็อยากอันตรายแน่เนาะพี่น้องเนาะ
คืนนี้ก็จมอยากไปโรงหมอเด้บ่มีเงินรถก็บ่มี
เวลาจะใครเอาเรามาบ่คอย เราไปเองเราไป
อืม
คืนนี้ไผถามก็บ่ปากบ่หยังมีแต่หันใจอ้าปากป่อง
พกผัวไป เราอยากไปเองแล้วคอย
บ่
แม่น
เบิ่งแนมเบิ่งเอ้ยจะนึงก็ล่มแล้วคอยว่า
อืม
ย้านแต่กลางคืนเด้อย้านเราเป็นอันนี้กลางเว็นใครแน่หมู่หลาย
อ๋อต้องเว้นนี่อยากใครแน่จักหน่อย
แม่น
กลางคืนพู้นเนาะ
แต่เขาถามว่าเจ็บบ่
ก็บ่ได้โจมนั่งก็บ่ได้
เจ็บเทิงแน่นเทิงเจ็บเมื่อยบ่เมื่อย
เจ็บนำใส่ประตู
อยากล่ม
เจ็บเอิกบ่
แบบจะไปเลย
เจ็บแท้ท้องนี่ อืม
จะว่าไปโรงหมอเด้เงินก็บ่มี
เป็นยังไงเราว่า
นั่งก็ยังบ่ได้แหละ
อืม
นั่งบ่ได้
ทั้งบ่มีเงินทั้งบ่มีรถไป
ในท้องนี่คือว่าเบ้าบ่มีหยังหมด
มีแต่นอน คืนนี่ก็
อืม
ทั้งบ่มีรถ
มีแต่เอาน้ำอุ่นนั่น
ชวนเพิ่นไปกะ
ต้มน้ำอุ่นนี่แล้วไว้ให้เรากิน เราก็กินเทื่อเล็กเทื่อน้อย
อืม
พอเราอยากเรา
ว่าหนึ่งมานี่เรื่องเงินนี่
มือเราพับ เว้าบ่ได้
ค่ารักษานี่
นั่งก็หน่อยเนาะ
แม่น
ถ้าไปโรงหมอ 109 นี่ก็เพิ่นก็สิ
มีแต่เมียได้นอนอยู่ข้างนั้นบางเทื่อเราอยาก
ถ้าบ่มีเพิ่นก็สิจดไว้เพราะว่าเรามีใบอัน ใบรักษาแล้วก็
ไป ไปเป็นปัวอยู่
ใบປິ່นปัว เป็นทหารเนาะพี่น้องเนาะมันก็ต้องมีเพิ่นมีอยู่แล้วใบนั้น
แม่นแม่น
มีแต่ว่าค่าใช้จ่ายในค่ารถค่าร่างนี่นะชื่อที่ว่ามัน
แม่น
ว่าเทพ
แม่น
ตกโซ่เดี๋ยวนี้นะ
ลูกไปหาตอนแรกกับฝนได้ตกไผอยู่พอได้มานั่ง
ว่า เงินคำกำแก้วเนาะพี่น้อง
ฝนตกแห้งที่ลำบาก
ถ้าไปพุ่นนะมีแต่ว่า รอเบิ่ง ว่าเบิดค่าใช้จ่ายเท่าไหร่แต่เพิ่น
จักมันยังแล้วก็ฝนตกเนาะ
อันนั้นอันนี้ออกมาเพิ่นก็น่าจะหักเอาไปนำมัน
เว้าได้ก็จะให้ตกพอแล้วบ่อยากให้ลมพอแล้ว
ใบ ປິ່นปัวเราหั่นแหละพี่น้องเอ้ย
จักมันสิธรรมดาจักมันสิแห้ง
ถ้าเฮามานั่งเบิ่งกันอยู่ซี่นี่เสี่ยง
คอยเว้ามันพระมันข่าวบ่
อันตรายหลายเด้
แม่น
มีแล้วข่อยนี่
นอนในนี่แหละ
อืม
มีแต่ฝน
ยาก็บ่ได้กินนอน
แม่น
บ่ลมก็ลมธรรมดา
นอนอยู่ชื่อยามันยังบ่ได้กิน
อยากไปโรงหมอแล้ว
มันว่ามันบ่ได้เว้านะพายุนะมีแต่ว่ามีแต่ฝนกับลม
เงินค้ำตัวเองนี่แหละ
อืม
บ่ข่อยปลดล่ะ มึงเฮ็ด ตายแล้ว
ตอนแรกออกแล้วบัดนี้เนาะ
สั่งลูกสั่งเต้าแล้วให้เบิ่ง อีน้อยๆนี่แล้ว
หมอเพิ่นก็เลย
อืม
ให้ป้าไว้ทิ่มว่ะ
โอ้ยครับ
อย่า
บ่แม่นว่าเขาไปเฮ็ดข้าวน้ำเห็นตึง
คิดในใจหลายยันคิดว่ากูสิบ่รอดแล้วเราเอา
ตัวปอด
ก็ขึ้นแน่ๆได้ลาวสั่ง
อืม
ลูกสาวหล่าบ่
อืม
อัน ว่านั่นก็ชื่อน้ำตุ๊กใหญ่ลงมากินดีกว่า ชื่อตุ๊กจะได้นะตุ๊ก20 ลิตรนั่นเลย
ขอให้
แม่นตุ๊กจะบีบล่ะ
ฮะ ไปซื้ออยู่ไสนั่น
มีแต่คนเฮือนไก่สิบ่มาเบิ่ง
ประมาณนี่แหละ
ไม่ใช่ตะ
เดี๋ยวว่าเอาเงินให้เพิ่นไปซื้อ
ตอนแรกเขาเข้ามาก็ซื้อมาให้เลย
ตอนแรก
ตา
ซื้อมาก็ได้
ในห้างค้าก็มี
ตา
ตุ๊กน้อยน่ะมันจะบ่พอกันกิน
ยังจื้อคนอยู่บ่
ว่าคุณอนุญาตนะบางคนมันจะล้างมือแล้วมัน
ชื่อนี้บ่
ฮะ
ก็เบิดแล้ว
ยังจักอยู่บ่
ไปซื้อ
ใช่นะฮะ
ชื่อตุ๊กใหญ่นี่ใครแล้วพอได้บีบกิน
ใครใช่ ฮะ
บ่จิตบ่
<laughs>
เนาะ
บ่แม่น
คนเฮามันเว้าบ่ได้นะ
บ่เวียง
บ่จื้อ
ตายไปแห้ง
เข้ามาบริการเพิ่นอีก
บ่เวียง
บ่เวียง
ตา
เลย
ไปจับ
ตุกใหญ่เลย
เอาเพชรในลาวในเด้อเราถามโทรศัพท์
อืม
ฮะ บ่ลีสิเอาเพชรให้เราถามโทรศัพท์
เพราะว่า ตอนยังสิหวนกลับมาตอนค่ำ
ให้ติดตาม
แบบเคยพีนะ
เพชรจ่อย
อืม
ว่าซั่นซะ
เอาเพจไว้ให้เพิ่นเวลาติดต่อ เวลาโทรเรื่องเทื่อบัดฉุกเฉินมันนั่นเนาะ
บ้านนี่แหละ
แม่น
วันนี้
ได้โทรทางเบอร์บ่เมื่อวานนี่
สมมุติว่าคันจำเป็นจำตายนี่มีแต่เคยได้
เมื่อคืนนี่โทรหาเพิ่น
แม่น
โทรทางเบอร์
แม่นเพิ่นคืนนี้บ่ฮู้เมื่อหยังดอกแหละ
เจ้าพูดบ่ได้สนใจนำใด เจ้า
โทร
อืม
พูดมีแต่ท่าสั่งซื่อๆในนั้นในนั้นบ่ดีแล้ว
เพิ่นว่าเป็นอะไรโทรมาเด้อเพิ่นว่าโทรก็บ่รับ
อืม
บอกเคยเฮ็ด
9 โมง
อืม
ผู้ใดบ่มาแล้วก็แม่นไหม
จักโมงเป็นคืน
แล้วเวียกแล้วงานแล้วก็
9 โมง
กินพร้อม
9 โมงกลางคืน
กินซะก่อนจังว่าเว้า
เจ้าหางนอนอยู่นำลาวอยู่บ่
แนวนั้นเลยเนาะ
แม่น
ในนั้นได้ชาวบ้านเนี่ยเพิ่นฮีตเขา
อืม
เสียบรับแม่เฒ่าหั้นแหละนอนนี่นอนทั้งปีนลูกเคยนี่แหละ
เพิ่นบ้าน
อืม
เบิ่งไปก่อนถ้ามันแห้งแล้วจังบอกเคยมาแล้วก็เต็มเบิดแล้วทีนี่
เสียบรับบัดมือเราเฒ่าๆ บ่ รู้จักคนเลยนะ
โดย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 
ถามแม่เฒ่าว่าอ้อนจับใน
อืม
โดยโดยเอา
ผัวมึงเฮ็ดหยัง
อืม
คือในเนาะ
น่ะมือเฒ่าๆอยู่
โดย
แขวเข้ามา
อืม
บัดจอดหูเมื่อมาว่าอยากไปโรงหมอเด้บ่มีเงินเพิ่นว่า
ในนั้นในบ้านอันนี้
อืมอืม
เป็น
โดยถ้าบ่เบิ่งกันยามเจ็บ
กลุ่มไว้กลุ่มมัน
อยู่บัดนี้ก็
ยามเป็นจะเบิ่งยามใดเนาะ
แม่น
บ่มียากินเพิ่นว่า
อืม
ไปโรงหมอก็ได้กินยากินหยัง
อืม
จะเอาเพชรลูกเพิ่นนี่แหละไว้บางเทื่อ
เอาไว้แล้ว
นำอาสิเอานำเบาอีหลีหั้นแหละ
บ่
แม่น
บ่ได้ยังบ่ได้เอาไว้
ยัง
อืม โทรมาก็
หาก็มา
โทรมาก็ช่วงขี่เราช่วงขี่นั่นแหละแบบหา แบบจะค้นลูกเพิ่นผู้ยังผู้ฮู้ว่าลูกแท้ๆทั้งสี่คนผู้
สี่คน แม่น
บ่มีไผว่าสิมาหาเราเลยบ่
ยังบ่มีไผมีแต่ผู้โทรมาหาเบาอีหลีผู้เดียวนั่นแหละ
อืม
เริ่มเมื่อยแล้วนี่บ่ปากบ่ติง
เริ่มเมื่อยแล้ว
จมอยากไปโรงหมออยู่
มันเลยเป็น
จมอยากไปห้องหมอ
แม่น
เพิ่นอยากไปหาหมอเนาะ
ย่ามันไม่หยอกข่อยคือว่า
อย่างนั้นพี่คอยนั่งอยู่พี่มันนั่งอยู่ผม
เราบ่ได้ตั้งคันเลยหยอกกัน
ไม่ยอกแล้วมันจะพันคอยเขาก็ว่าแล้วแหละ
เอามิดหยอก
เราพันคอยเขาก็ว่าแล้วแหละเขานั่งอยู่ไกลๆอยู่เราจะพัน
นี่ใครก็จีบ่
จีนี่ใช้เอาเงินมาย่าง
เอาลมพัดเลยเนาะ
เย็นนะ
อยากกินข้าวจี
แม่น
อืม เออกินข้าวจีขนมไข่มีแต่ขนมไข่นะคำจริงนะ
กาแฟนม
กาแฟบ่กินกาแฟ
มากินกาแฟนม นมข้าวจีเลยก็เอาเงินน้ำเพิ่นไปซื้อ
ทำให้กินแล้วไม่ได้ให้กินนั่นชื่อ
เราเจ็บน้ำส้ม
ชื่อน้ำชมพัน
ซื้ออันขนมไข่เด้อเอาเงินให้เลย ไปซื้อขนมไข่กับซื้อนั่นก็ได้
ไปนมได้
กินแล้ว
เอาเงินให้50,000ไปซื้อ ขนมไข่กับน้ำส้มมา
ได้ไปนะกูไปกิน
เอาตัวมัน
ข้าวจีเราจะกินข้าวจี
เออ
มันบ่มีก็ซื้อขนมไข่กับนมมายังก็ได้มาให้
ไข่นั่นแหละ
ถ้ามึงเข้าแม่จินดาแล้วเอาไปชิโน
ซื้อมาให้เรา
เออเราไปชิโนมันนี่เข้าแม่จินดา
นี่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  เด้อ
แล้วทำข้าวจีใส่นม
อย่าลืม
มันบ่มีดอกอยู่นี่มัน คำอยู่ที่นู่นน่ะมันบ่อึดเนาะ
800มันกูเลยเด้อ
มันอยู่นี่มันบ่น่ะ
อยู่เจ้าไปยัง
แล้วหยอกเจ้าเจ้ายังโม จัก
เนาะเจ้าว่าแอมร้อยขอเอา800
ไม่บอก มาเรียนเรา
บ่แห้งก็เป็นหยัง
พวกใดกินกาแฟนี่
คอย นี่แล้วว่า
บ่ได้ล้าง
อันนี้เราว่าให้ต้มน้ำร้อน
เนี่ย
พวกไหนกินกาแฟบ่ล้างจอก
นี่ผู้ใหญ่พี่กิน
ผู้ใหญ่นะผู้ใหญ่ผู้จักเนี่ย
นี่ก็ผู้ใหญ่นะ
ไปล้างเว้ย
พากันชิมกาแฟใหญ่
เดี๋ยวหัวเลยได้เรา
ข้าวกินจะคือมื้อนี้ ไม่กินบ่
บ่ได้น่ะ
ไหน ผู้
บ่อยากหยัง
ว่าน้ำมันนี่เอามาที่ว่า
เอ อ
กินสิได้ไผหา
จะไปยังบ่ถือมานี่ก็
เอาคอยบ่ได้อยาก
ไรมาเลยถือมาเด้อน่ะ
บ่ เออเนี่ยนี่ใช่
เนี่ย
เขามาแมลงถือมา
นะ
บ่อยากก็พอซื้อมาให้ค่อย
เด้อเพื่อนไป
ลืมว่าให้ตุ๊กตาชื่อน้ำก่อนเลย
แน่
บ่อยากก็เนี่ยได้
ลืม เดี๋ยวมันมาก่อน
อืม
เดี๋ยวได้บ่
ฮัลโหล
เด้อ
ซื้อน้ำแข็งมาเด้อ
หนึ่ง
มัน
ยามันก็ได้หนึ่ง
หากยากินน่ะเพิ่นบ่ได้ให้บ่เพิ่นมาซัก
ยัง
ใช้ละเกือบคอยบ่ได้เจ้า
เพิ่นบ่ได้
ผู้ใหญ่ใจดีนี่
อืม
ชื่อหยัง
แล้วกินบหลางจอก
อืม
อันนั้นแหละก็เป็นน้ำผู้ใหญ่บ่ได้ว่า
ลืมเลยค่ะ
เด็ก
ฮะ
ผู้ใหญ่พากิน
น้อยเว้า
ว่าเราบอกให้ชื่อหยังชื่อ
ถ้าเด็กน้อย บ่ล้างเพราะว่าโอ้ยชูจะกินเด้ออันนี้ก็จะกิน
อืม
ก็ไปชื่อข้าวจี้ให้แหละ
กินแล้วบ่จักล้าง
เอาไปซื้อกับอัน
อยากได้ข้าวจี้
ขนมไข่กะจี้มันยังได้ให้เจ้ากิน
ลืมเลยจะเราบอกอย่างชื่ออยู่
ไหน
พอย้อยชื่ออยู่มือจะให้ชื่อหยัง
โอ้โห
เช็ดประจับ
บ่ละบ่อีบ่ต้มปลานี่ก็
เอ้ยเนาะ อยู่วังเช้ากันนะกลางคืนนอนนี่บ่คือเอาเข้าในพุ่นกลางคืน
ไป
นอน
นอนนี้แต่ตะกี้เราบ่ยังได้ไปเป็นนอนอยู่ไหน
บ่ได้อาคาเมื่อคืนนี่นะ
เมื่อคืนนี่นอนอยู่นี้
นอนย่างอยู่นี่แหละนี่
นอนอยู่นี่เลย
บ่นอนนี่บ่นอนนี่นี่นะแต่คอยกันนั่งอยู่นี่จนแจ้ง
อืม
แม่เฒ่าก็นั่งอยู่นี่
คอยก็นอนนี่แหละนี่บางคนนอนก็
อืม
แขนแล้ว
ปิ้นหัวไปหา
อืม
มาอยู่
นานแล้ว
ลืมหน่วยเลย
เลย
เออ
ป่า
อืม
คนผู้นี้ก็นั่งอยู่นี่
นั่งอยู่นี่
มาแล้ว
เขาสิไปใจพยัน
อืม
ผู้นี้นอนรับ
ก็ได้
อืม
เตานี่ก็อยู่นี้มันอยากกาแฟก็พอดีนั่งกินนี่
ผู้นี้ดังเตาชนะ
อืม
เมื่อยกินกาแฟแล้วก็อยากกินข้าวก็ลวกหมี่กินปากก็ลวกหมี่กินสองคนนี่จ้ะ
เลยนะ โย่เลิกดื่นก็จนแจ้งนะ
อุตส่าห์แต่ชามันแจ้ง
อืม
จนแจ้งไม่ได้นอนเลย
ยังบ่ได้นอนทับปานนี้ครับ
อันนี้คอยจะไปนอนวันนี้น้อยอึกถึกอยู่พอดี ย่างมานี่อีกบาด
นี่แหละเขาก็ว่าจะเมื่อเมื่อกี้นี่ว่าสินอน
พอมาแรงนี่แหละคอยสินอนรับป่าชุมพล
จะไปที่ปะไผแหละ
เขาไม่ได้นอนคืนนี้เด้
อ้าวจากเวลาก็บ่ได้มาข่าว
เขาก็เชื่อ หลับพอดีไม่เท่ากรรมว่าให้
จากแล้วเกี่ยวมาพี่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 
ลานะ
เออ
จากเวลา
เราเกี่ยวพุ่น
เนี่ย
เฮาเพื่อนข้างในหักมาพี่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 
อย่างเราก็ไม่ได้มาข่าวเขาก็มาแต่พุ่นกับเกลียวมานี่เลย
จักแล้ว
ทุกคนจะไม่ได้เบิ่ง
เช็ด
ไปที่ไม่ได้กิน
จะไปยังบ่เบิ่งเฮือนนี่
แน่ใส่บ่ใส่จานคนบ่ใส่
อ้าว
ว่าให้เสีย
เออ
ตามเช้านี่ว่าลาก็มานี่
แค่น้อยหนึ่งดี
เออ
จากราชีมาบ่มาค่อยก็มาแล้วก็มานี่
มา
เนี่ยเนาะ
ไหนตู้เวียคุยกันห้องใช้
หึ
ลงเมื่อจักลงเมื่อทางไหนเฮาบ่ได้
นั่งเบิ่งอยู่นั่นแหละแต่เบิ่งนะ
ให้ไป
โอ
โอ้นั่น
้
มา
เออ
พันเด้อ
มาแล้วบ่ใจกระดูกทอง
มันมันเลย
เดี๋ยวแต่เบิ่ง
สไลด์
แม่แม่เออ
เด้อ
ไปใช้
ไป เออนั่นแหละเพื่อนคนนั่นแหละ
ดูว่าจะไปอยู่ดงเถอะ
ใครที่ชื่อ
ไป
จากไผสิซื้อ
อย่าแล้วแหละเราไปถามก็ไป
จะไปอยู่ดงตามมันไป
ล้านหนึ่งคือว่าล้านหนึ่งว่ะ
ไทยลาน
ดินดอนเนี่ย
นี่
นี่ตัวนี้ดินนี่
บ่ดิน
เจ้า
อ๋อตอนนี้เราก็จะขายละ
อันนี้ดินพ่อบักปั๊บ
บ่เพิ่นไปถามดินตัวนี้ได้
อันนี้ดินจันไทย
ตอนนี้คือจะว่า 300,000 บ่
โอ้คันเราจะขายจะเอาตอนนั้นแล้วคอยมีทางรถเข้า
เออ 300,000 ว่า
อืม
เอาตอนนั้นแล้วคอยดี
อืม
คันตัวนี้มันมีทางรถตอนนั้นมันมีทางรถ
ตรงนี้ทางก็เติดแล้วโอ้
ครับตัวนั้น
อืม
ทางเลย
มันกว้างกว่าตัวนี้
พอมากวางก็ย่าทางรถมีทางรถ
อันนี้เท่าน่ะเอิ้นแล้วก่อนมาแล้วบ่เข้าหาเรามาหา
บอก
เรานั่นแหละเนาะตู้เย็นเนาะ
อืมก็เมื่อยเลย
เขาเป็นพ่อเขาจะเอา
เราเมื่อยเนาะ
ถามอย่างไรกัน
นั่น แฟนพระ
นั่นเราเมื่อยเราบ่จัก
เออ
บ่ตาม
หยัง
น้องชะก็มีพ่อพี่
รักมีแต่ว่านั่งเบิ่งพี่น้องเอ้ย
อืม
โอ้ยหายนาก็มีเยอะ
หน้าก็เฮ็ด หน้าก็มีนี่มัน
พี่น้อง เนาะ
มันหัก
<sighs> พี่น้องเอ้ย
มันกว้างอยู่ที่
มันทางเขา
เบิ่งก็ได้ชำเบิ่ง
มองไป
มีทางรถ
ก็ได้บ่เวียงเองก็ได้ ออกมา
มันยากทางรถ
นั่น
คันตอนนั้นแหละมีทางรถเข้า
เรานั่น
ทางนั้นมันทางกระดมเลย
นั่นพี่น้อง
ว่าแล้วเรื่องรถน่ะเขาฮอด10ล้อ20ล้อพุ่นแล้ว
เที่ยงเพื่อนแล้วก็เฮ็ด
อืม
ว่า
แค่เป็นส่งทางแค่
ส่งกระต่ายไปชัง
แต่ก่อนนี่บ่มีบ่นั่งบ่เซาเนาะพี่น้อง
เออ
บ่ได้บ่นั่งบ่เซามาอันนี้เอาเสียมาหยังมาพี่น้องก็
พากันนั่นหามัดคืนนี้เลยเตียงนี่ติ
แม่น
อ๋อ
เดินทาง
ไผก็ต่อมาแต่กี้
คือรถ10 โมง
เช้านี่
เลย
อืม
อะไรไม่อันนี้มุงอันนี้
อืมพอได้มานั่งมาเช่าเนาะ
พอหมู่มานั่ง
เฮานี่แหละหมูจ้ะ
ก็นั่น
เอาขึ้นแน่
อืม
จะหมู่แล้วหมู่มานั่งลิ้นนั่งหัวคน
สายไฟนะอีอ้อมันสินั่นจังหวะ
จังน่ะไฟใหม่
นั้น
ถ้าได้ไม้มาอีกคือสิคักอยู่เนาะ
นี่ หลานเพื่อน
แม่นได้ก็จะได้อีกสองลำ
แน่นๆเลย
ก็ว่าได้อีก
จังหวะ
เพิ่
ฮะ
ช่องลำ
นลูกเพิ่นผู้อยู่ลาวนี่เด้บ่ได้อันนั้นบ่
ได้อีกสองลำ
ฮะ
ลูกเพิ่นผู้อยู่ลาวนี่บ่ได้ติดต่อมาบ่
บ่มีไผมาลูกเอ้ย
เออ
ยังบ่เห็น
มีแต่แม่กับ
ยังบ่เห็นเลยอยู่ดาวนี่
เมียคนนี้แหละ
อืม
นี่เอื้อน้องนี่แหละอยู่ใกล้นี่แหละเบิ่ง
โดย
บ่มีไผมาใกล้มาทัดเลย
อืม
นี่แม่จังว่าให้เพิ่นนั่นหาไปเห็นมานี่นางอันเคยมานั่นโทรมาหาพ่อ
อ๋อผู้นั่นน่ะ
ก็เห็นมานี่แหละ
ผู้โทรมาน่ะเคยมาอยู่
มา
อื
มาสองเทื่อ
ม
มา
ถูกเคย
เพิ่น
แต่ว่าเราอยู่ไทยได้บ่เวียงเดี๋ยวนี้
เออเราจะใช้
อืม
ไทยแล้วไป
เดียวนี่
เพิ่นไปไทยอะไรน่ะบ่ได้มาเลย
ไทยแล้ว
ผู้ชายผู้หยังบ่ได้มีบ่ลูกล่ะ
มี
มีผู้เดียวผู้สวรรค์
มีอยู่สวรรค์
อยู่สวรรค์
อยู่ใกล้อยู่คือบ่ขึ้นมาเนาะ
ขึ้นมาจังเลย
โอ้ย
ขี่ม้า
เพิ่นติด
ทหารพม่าว่า
อ๋อทหารพม่า
พม่านะเนี่ย
ทหารพม่า
อืมบอกง่ายๆว่าเสียคนแล้วเนาะ
แม่น
แม่น
ลำบากนี่
โดย
ลำบากง่ายใจ
ลำบากนำทหารพม่านี่เราก็อุกนั่นเดียวเลยนี่
อืม อืมอืม
อยู่ใช้ก็มันบ่วิดทหารพม่า มีเบิด
ขึ้นมาแล้วมันมาเร็วก็พออยู่
อืมอย่างในตัวนี้เนาะ
ขึ้นมาแล้วมาพี่ช้างบ่มาก็อยากเขาว่ามาแล้วมาเรียวกับพ่อน่ะ
ได้แต่เงินน่ะ
มาได้มีแต่มาให้กัน
เออมาหาอยู่ได้เงินพอแล้ว
หาอยู่ชื่อใครเนาะหาอยู่ได้เงินน่ะพ่อพ่อหามาใช้พ่อเฒ่า
พ่อไปเอาใช้เท้าแล้วเฮาผู้หนุ่มก็
อืม
ก็พอมีธุรกิจเฮ็ดใครอยู่เนาะ
ยังมี
อันนี้พอบ่ได้ไปใส่
พ่อบ่ได้ไปใส่
แดดอ่อนแล้วเจ้าโจมถิ่มได้นี่นะพูดว่าผู้เป็นตายเลยสิ
อืมพี่น้องเอ้ย จูดน้ำหันได้อันนี้มันหกมันเหือหมดพี่น้อง ประมาณนี้พี่น้องเนาะคลิปนี้ก็สิได้ขอจบลงไปก่อนถ้าเกิดผิดพลาดกันใดก็ต้องขอโทษขออภัยได้พี่น้อง มันฮ้อนมันเอาเลยเพิ่นมานั่งเผากัน มีแต่ไอ้นอกนั่งกัน หมู่กัน ใกล้บ้านเคียงซื่อพี่น้องเข้ามา เบิ่งมาแยงพี่น้อง ก็ นั่นแหละพี่น้องเนาะ เฒ่าโอเลยแบบนี้แหละพี่น้องเก่าก็นั่น ตอนนี้ก็นั่นสิพี่น้องจังใดก็ได้แต่เบิ่งบ่เวียงเองก็เมื่อกี้นี้เราจะกินขนมให้ เราไปซื้อขนมบ่มีขนมซ้ำจ้ะ โอเคพี่น้องคลิปนี้ก็สิลาพ่อแม่พี่น้องไปแล้ว ขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดีเบิดสุขุทุกคนเนาะ